ครับนาๆน้องๆวันนี้ก็จะมาตอบคำถามนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเรือนะครับว่า นั่งยังไงถึงจะสบายนะครับ ผมแล้วเห็น tester หลายๆคนใช้นะครับ แล้วก็น้องๆถามมานะครับ ว่าเขานั่งสบายไหมพอไปนั่งแล้วเรือหมุนนะครับ พอพายแล้วก็หมุนนะครับ ผมนะ พอเวลาพายก็หมุนนะครับ พอนั่งข้างหน้านะฮะตูดกระดกนะครับ พอนั่งท้ายหน้ากระดกนะครับ วันนี้ก็จะมีวิธีแก้นะครับ แล้วให้นั่งสบายนะเหมือนเรือปกติเหมือนเรือไม้เลยนะครับ สามารถทำความเร็วได้นะครับ ผม สามารถทำความเร็วได้ในระดับที่ดีทีเดียวนะครับ ผมก็เรือเราต้องมาเท้าความก่อนนะครับ ว่าเรือประเภทนี้เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเขา สร้างมาเพื่อการใส่มองนะครับ นั่งข้างหน้าแล้วเอาเท้าลงน้ำนะครับแล้วเขี่ยนะครับ นั่งตรงนี้นะกระโดงหน้านะฮะหรือเรือตอนเดียวก็ช่างนะครับเป็นเรือตอนเดียวแบบนั้นก็ช่างนี่ตอนครึ่งนะครับ ตอนครึ่งนะครับ นั่งหลังนะฮะ เท้าพายน้ำนะครับ แล้วก็ใส่มองนะครับ เป็นเรือที่ ไว้ใช้ในการฉาบฉวยนะครับ แต่ถ้าเราจะมาตกปลานะครับ ผมมันจะมีเทคนิคนะครับ ให้นั่งสบายเหมือนเรือปกตินะครับ ไม่หมุนพายเร็วทรงตัวได้นะอัดชโดได้นะครับ แล้วก็คล่องตัวนะครับ ถ้าเทคนิคง่ายๆนะครับ มันมีอยู่2แบบนะครับ แบบแรกถ้าเราไม่ต้องการทำที่ยึดเกาะนะครับ คือให้เรานั่ง center ที่ตรงกลางนะครับ พอนั่งตรงกลางเนี่ยไม่ใช่นั่งเปล่าๆนะครับ ถ้าน้องนั่งเปล่าๆนะครับ เรือจะหมุนนะครับ หรือพายเอื่อยนะครับ พายไม่ไปนะครับ เพราะว่า ตัวเราอะนะครับ ผมจะต่ำกว่าเรือนะครับ ก็เทคนิคง่ายๆครับ ให้น้องหาเก้าอี้ยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับ ตั้งให้ได้ center อย่างนี้นะครับ แล้วพายนะครับ พอพายเนี่ยมันจะกลายเป็นเรือไม้เลยนะครับ น้ำหนักดีนะครับ ตัวเราจะสูง กว่าเรือนะครับ เวลาเราพายนะครับ ก็จะจ้วงน้ำได้พอดีนะครับทำให้เรือทรงตัวได้ดี ยิ่งเก้าอี้ยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับ หรือถ้าเป็นกระโดงเดียวหรือถ้าน้อง ก็เจาะไม้นะฮะเจาะไม้ยึดเป็นแผ่นแบบนั้นนะครับ ที่กระโดงให้สูงขึ้นมานะครับ มันก็จะสามารถทรงตัวได้เหมือนเรือไม้ปกติเลยนะครับ เท่ากับเป็นเรือปกตินะครับ เท่านี้น้องๆก็จะ สามารถที่จะ ใช้เรือตกปลาได้นะครับ ผมนะที่จะลืมไม่ได้ให้ติดแกลลอนไปด้วยนะครับ เผื่อบางทีชโนมันดึงแรงมากแล้วเรือคว่ำก็ให้น้องติดแกลลอนไว้นะฮะหรือใส่ชูชีพนะครับคุณมีชูชีพก็ใส่ชูชีพนะครับ เท่านี้ก็จะตกปลาได้นะครับเพราะตอนนี้ก็เริ่มนิยมนะครับ มีน้องๆถามมาว่า เรือราคาเท่าไหร่นะฮะเรือพวกนี้ก็อยู่ประมาณที่ 4,500 นะฮะ 4,000 นะฮะอยู่ถึง 6,000 นะฮะแล้วแต่ร้านแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่ราคานะครับผมนะฮะ ก็เท่านี้นะครับเล็กน้อยเดี๋ยวจะพายให้ดูนะครับ แต่จะใช้เรือชาวบ้านพายนะครับ เอาแค่เก้าอี้ไปนะฮะแล้วก็พายให้ดูนะครับว่ามันนั่งได้ทุกเรือนะครับผม ก็ไม่ได้เอาเรือมานะครับ ไม่ได้เอารถมามันเข้ายากนะครับ ก็จะมาเอาเรือชาวบ้านพายให้ดูนะครับ ซึ่งอัตราความเร็วนะครับ พายได้เหมือนเรือปกติ ซึ่งน้องปกติเวลาพายมันจะหมุนนะครับ เพราะว่าน้องไม่มีเก้าอี้รองตรงกลางนะครับ คือนั่งลงไปเลยแล้วมันจะต่ำนะฮะเนี่ยมันจะต่ำกว่า แต่ตอนนี้คือเก้าอี้รองแล้วนะครับมันก็จะสูงนะครับ แล้วก็ center ได้นะครับ นั่ง center ได้ฟาดเบ็ดได้สะดวกนะครับ ดูความเร็วในการพายนะครับ พายได้เหมือนเรือปกติไม่หมุนนะครับ เห็นไหมครับ พายได้เร็วเลยนะครับนี่เร็วมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เรือไม่หมุนนะครับเป็นการพายที่ถูกต้องแล้วก็เป็นการนั่งที่ถูกต้องของเรือตอนเดียวหรือตอนครึ่งนะครับ นะ นี่นะครับ พายได้เร็วมากเลยครับ มันสปีดโบ๊ทเลยนะครับเห็นไหมครับหยุดแล้วเรือยังไปตรงนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเรือไม่หมุนนะครับทำให้น้องพายง่ายในการตกปลานะครับผมนะฮะก็ ปลาขึ้นเยอะมากเลยนะครับ นี่มาพายให้ดูแล้วจะตีเล่นไปพลางๆนะครับผมนะฮะ มีคนไล่มองอยู่ข้างหลังนะครับก็ต้องหนีเขาด้วยนะครับก็ ฝากไว้ด้วยครับนะฮะกดติดตามกดไลค์กดแชร์เห็นว่ามีความรู้สำหรับน้องๆที่ถามมาว่าพายไงไม่หมุนเรือราคาเท่าไหร่นะฮะ เรือตอนนี้ก็อยู่ประมาณตั้งแต่ 4,000 นะฮะ 3,500 4,000 ถึง 6,000 บาทนะฮะแล้วแต่เลือกตอนเลือกยี่ห้อนะครับผมนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมเป็นการพายเรือที่ถูกต้องนะครับผมนะของตอนเดียวนะครับพายได้เหมือนเรือปกตินะครับผมนะฮะ เห็นไหมครับ พายได้เหมือนเรือปกติทุกอย่างเลยนะครับผมนะพายได้เหมือนเรือไม้เรือทรงตัวนะครับในการทรงตัวฮะโดนชะโดดึงนะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับ นะฮะก็ปกติทุกอย่างเบานะครับพกพาง่ายนะครับผมนะฮะ เหมาะแก่การทำคลิปนะสำหรับน้องที่ไม่มีตังค์ ซื้อเรือแพงๆนะโอ้ ตดครับ <laughs> แอบตดครับปุ๊บนะโอเคครับฝากไว้ด้วยครับกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยครับสำหรับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับความรู้ในการตกปลานะครับสำหรับน้องที่มีเรืออยู่แล้วก็เอาเก้าอี้มารองตรงก้นนะครับ หา center นะครับวางเก้าอี้ลงก็นั่งครับแล้วก็พายได้ปกตินะครับผมนะ